โฮลาโฮลา สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วนะครับ มาปะกันแหมแล้ว วันนี้ผมจะมาทำซอสที่ไว้ป้ายซูชิกันนะครับ หรือว่า Nigiri shoyu นะครับผมทำง่ายๆนะครับ เอาไว้กินกันที่บ้านนะครับผม เริ่มจากสาเกนะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับผม แล้วก็ตามด้วยเหล้าหวานมิริน มิรินญี่ปุ่นนะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับ หรือว่า soy sauce นะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ ใครตามไม่ทันก็แคปเอาหน้าจอหรือว่าจดเอาตรงนี้เลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็จะมาใส่เทลงหม้อก่อนนะครับ ก็จะเทสาเกกับมิรินลงก่อนนะครับ แล้วก็เอามา burn แอลกอฮอล์ออกก่อนนะครับ ให้ burn มันแบบนี้เลยนะครับ เอามาตั้งเตาเปิดไฟแล้วก็จุดแก๊สลงไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้เสียเวลาไม่รอนานนะครับ burn แอลกอฮอล์เสร็จแล้วก็มาใส่ soy sauce เลยนะครับผม ใส่ soy sauce พอเดือดแล้วก็ใส่ปลาแห้งคัตสึโอะลงไปครับ ใส่ปลาแห้งคัตสึโอะต้มไว้สัก ห้า นาทีนะครับผม แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็คนๆๆนะครับ พอคนให้ความหอมของปลาแห้งคัตสึโอะออกมาแล้วนะครับ ก็เอามากรองใส่ถ้วยไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาบีบสกัดเอาความหอมออกมาให้หมดนะครับ ไอเศษปลาแห้งไม่ต้องเอานะครับ แล้วก็มาวางบนน้ำแข็งแบบนี้นะครับ เอามาน็อกน้ำแข็งไว้แบบนี้ ให้มันเย็นเร็วๆนะครับ พอเราจะได้ใช้งานเลยนะครับ และผมจะได้เอามาทำให้ดูด้วยครับผม พอเย็นเสร็จแล้วก็เอามาใส่ภาชนะแบบนี้นะครับ เอาแปรงทาปลาซูชิที่เราเตรียมไว้นะครับ ทาแบบนี้เลยนะครับ อร่อยอร่อยครับ มาลองกินกันเลยนะครับ อือหือรสชาติสุดยอดครับ สุโกย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ